ตัวตึงเยาวราช วันนี้ไม่เจอไม่กลับปะ ช่วงนี้เห็นคนนี้มั้งไหมครับเขายังอยู่ไหม
อยู่ครับอยู่แต่เขาจะเดินไปเรื่อยอะครับ
แล้วเขายังมีลำโพงอยู่ปะ
มีครับ มีมีมีเหมือนเดิมนะครับ
แล้วที่บอกว่าลำโพงหายลำโพงขายคืออะไร
ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้
อ้าวเขาจับไปแล้วไม่ใช่เหรอ
จับไปไหนอะ
จับไปบำบัด
หลายกระแสเหลือเกิน เดือนที่แล้วผมมาที่นี่เด็กๆทั้งนั้นเลยดูอะครับเขาก็แบบหาให้หน่อยหาตัวให้เจอผมก็เลยมาอีกรอบที่สามแล้วเนี่ยพี่สายตรวจครับพี่สายตรวจครับ ผมรบกวนถามหน่อยเลยครับพอดีผมขึ้นไปข้างบนแล้วเขาให้ถามสายตรวจพี่เห็นพี่คนนี้มั้งเปล่าวะ ที่เขาเต้นท่างูอะ
ไม่เคยเจอนานแล้ว
ไม่เจอนานแล้วเหรอถ้าเห็นนี่ต้องได้ยินเสียงมาแต่ไกลแล้วนะตั้งแต่ดังนี่หายไปเลยอะ
ดังแล้วหายไปเลย เปิดเพลงลั่น เดินไปทั่ว
อ๋อโปรโมทเครื่องเสียง
ใช่
อ๋อ พี่ครับผมรบกวนสอบถามนิดนึงดิ
หายไปนานแล้วครับ
หายไปนานแล้วเหรอ ปวดขี้ เคยเห็นเขามาถ่ายคลิปกับปอเต็กตึงอ่ะเดี๋ยวลองถามเจ้าหน้าที่ปอเต็กตึงดีกว่า จะมีโอกาสได้เจอป่ะ พี่สวัสดีครับ พอดีเหมือนผมเคยเห็นพี่เนี่ยที่เขาเต้นท่างูอ่ะเขา เขามาแถวแถวปอเต็กตึงพี่พอจะเคยเห็นเขาไหมช่วงนี้
หายไปเลย
หายไปเลยเหรอ
อ่าหายไปแล้วไม่ได้ไม่ได้
นี่นี่พี่ตายพี่ตาย
มันหายไปแล้วไม่รู้มันอยู่ไหน
เจอไหมเจอไหมเจอไหม
นี่ไงคนที่มาเปิดเพลงให้เราฟังอ่ะ
<laughs>
หายไปไหนแล้วไม่รู้
เออ บอกเขาด้วยว่าไอ้
เขาจับไปอยู่บ้านพักฟื้นคนในเนี่ยครับ
อ๋อเหรอฮะแล้วเหมือนกัน
เขาเอาไปแล้ว
อ๋อสรุปเอาไปแล้ว
ใช่
ก็เลยไม่เห็นนะอ๋อ
เอายังไงต่อไป
อันนี้อันนี้
เอาไงต่อไปอะเราอะชวนเขาไปเป็นแบบนายแบบวาดรูปแล้วให้ตังค์เขาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ดีเลย
ถ้าอยากจะรู้ก็ไปถาม เขตสองลูกเขาเป็นคนไปส่ง
ป้าเข้าไปเดี๋ยวป้า
ไปไปตาม
ผมขอบคุณครับ อี พี นี้ยังเดือด
ก็น่ารักก็น่ารัก
น่ารักไหมครับ
ใช่ก็เขาจะมาขอตังค์พวกยาย
อ๋อ
ทุกวันไง
อ๋อเหรอฮะ
เออแล้วก็เราก็ให้เขากินทุกวันอ่ะ
อ๋อ
คนที่ไปส่งเขาคือหลานยาย
อ๋อ
คนที่ไปส่งเขาคือหลานยาย
อ๋อเหรอครับ หมายถึงไปส่งที่ที่โดนบำบัดอะเหรอครับ
ใช่ใช่
อ่าเจอตัวแล้ว เขาเป็นคนน่ารักนะเท่าที่ฟังเป็นคนน่ารัก พูดรู้เรื่องเดี๋ยวเราจะได้เจอเขาแล้ว ตื่นเต้นอะ เซเลบดีๆนี่เอง เมื่อไหร่ผมจะดังเหมือนพี่นะ